พลังเหลือล้นจริงๆเจ้าหนูพลายเดือน เพิ่งผ่านพ้นจากการเข้าเฝือก ซึ่งขั้นตอนของการเข้าเฝือกเนี่ย น้องต้องโดนยาสลบเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานของคณะแพทย์ หลังจากนั้นก็ให้ยาฟื้นจากอาการสลบ หมอเฝ้าสังเกตดูแลอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลากลางคืนน้องยังเก่งเช่นเดิมเหมือนทุกวันเลยนะครับ ยังเป็นเด็กที่เล่นสดใสเช่นเดิม ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตหลังจากนี้ไปของน้องเนี่ยจะเปลี่ยนไป
จะไปแล้ว
แต่เชื่อว่าอีกไม่นานน้องก็คงจะชินครับ
ยังเพิ่งเดินดึกแล้วลูก เดินกลางวัน โอ้โหหนูจะเดินเที่ยวแล้ว
เช้ามาหมอและพี่ๆก็พาเขาออกไปเดินเล่น เพราะเด็กเขาเนี่ยชอบเดินครับ กลายเป็นช้างโรโบคอปไปแล้ว แล้วก็กำลังจะกลายเป็นช้างขวัญใจของเหล่าแม่ๆไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเก่งมากๆ
ลอยไปเปล่าโอ เดี๋ยวไปรีบค่อยๆไป ข้างนี้มันลอยไปเปล่าเพราะเขายังไม่อยากให้แตะข้างหน้าเขาจะให้แตะแหละแต่ว่าสักพักนึงก่อน ให้เปลือกมันคงที่ก่อน ไกลไปเปล่า ไปทางขวาดีกว่าไหม นี่เลย
ขาใหม่ของหนูหนักจังเลยฮะ พี่หมอบอกว่าให้หนูเนี่ยงดซนก่อน ต้องให้ขาหายก่อนแล้วค่อยกลับมาซน อดทนไว้ก่อนนะฮะ น้องพลายเดือน
แซวหน่อยนะครับ น้องก็มีมุมแบบนี้ มุมอ้อนของเขาก็มีนะครับ หลายๆคนถามว่าจะแขวนน้องแบบนี้ตลอดเวลาไหม ไม่นะครับ หย่อนน้องตอนที่น้องหลับครับ แล้วเขาก็จะหลับอยู่แบบนี้ครับ ภาพที่เห็นเนี่ย เชื่อว่าน้องจะกลายเป็นก้อนคำของใครสักคนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคงจะเป็นก้อนคำที่น่ารักของทุกคนไปก่อนนะครับ สู้ๆนะครับพลายเดือน สู้ๆนะครับทีมงานทุกคน